ทำเหี้ยอะไรอีสัตว์นอนนะมึงไอ้เหี้ยควาย แล้วเป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไรมึงไง
ไม้ ไอ้เหี้ยวันนี้ไม้มันออกจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยทุบแกะทุบวัวทุบควายตายห่าหมดเลยดูดิดูดิ ไม้ก็ลั่นจัด เดี๋ยวดิไม่ไหนน้องเพื่อนมึงตายนะเพื่อนมึงตายนะมึงตายตามเพื่อนมึงนะ มึงตายตามเพื่อนมึงนะตายตามเพื่อนมึงนะ พูดไม่ฟังไอ้เหี้ยพูดไม่ฟัง ดื้อเหรอมึงดื้อเหรอ
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
ตายดิเฮียมึงดื้อไงไอ้สัตว์ต้องโดนกูมึงก็ร้องดิไอ้มีดกูคมจัดเลยว่ะทุบวัวทุบควายตายห่ามเลยดูดิดูมีดกูดิตึงป่ะไอ้เหี้ยควาย
พี่ยาฝั่งนี้
ตายดิเฮีย
เราตายเปล่าเดี๋ยวบอกนะ
ห่อไปไหนแล้ววะพี่ไปห่อกันไปห่อกัน
ไม่รู้น้อง
แล้วนะสุดว่า ทุกเร็ว
ไล่ต่อไปไล่ต่อไปอะไร มามึงอ่ะมึงปีเหมือนเดิมอ่ะไอ้เว้ยน่ะ
เฮียอะไรสัตว์
ช่วยพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
มา
เฮียอะไรสัตว์มาเฮียอะไรมาเฮียอะไรมาเฮียอะไรแม่มเฮียอะไรมึงกับกูเนี่ยมา ไอ้สัตว์ เฮียอะไรโลนไอ้สัตว์
ไม่มีเอดีไม่มีเอดี
เฮียอะไร เฮ้ยเฮียอะไรมาดิสัตว์
ไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่า
อะไรมึงบ่นคุยอะไร
กูท่าตะกร้ากับกูลานประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนภาษาใหญ่ๆจะเล็กเช็คพวกกูระวังน้ำตา
เดี๋ยวใหม่ แท็กเขียวเดี๋ยวใหม่
ต้นตูบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่า
เฮียอะไรมึงกับกูคนละเวทไอ้ควาย
ตายเยอะมากมาหน่อยมาหน่อยมันตายมันตายเยอะ
กำลังออกกำลังจะออกกำลังจะออก
เส้นทางกูมันอยู่ในจุดเริ่มแก้พวกกูเลยลุกขึ้นมาสู้แล้วก็กู้ศักดิ์ศรีเลือกหมุดเพิ่มแต้มและพวกกูใช้สติปัญญาวัดได้หมดไม่เคยจะเกี่ยงราคาและพวกมึงแบ่งให้ตายแต่ก็เก่งไม่จริงนี่มันไม่ใช่เขตให้วินของพวกกูไม่เหลือจากปากแล้วก็ไม่เหลือให้กินมาครอบครัวแล้วพวกกูรักกันมากน้ำหน้าอย่างมึงกูไม่อยากจะนับญาติมึงก็มากับของที่เขาขึ้นใจแล้วทิ้งแต่พวกกูมันคือสมบัติที่อยู่ในหีบมันล้ำค่าอย่ามาล้ำเส้นที่คิดจะเล่นกับกูสู้สีน้ำเงินให้มึงลองเช็คตระกูลที่ของกูเซ็ตแท้เย็ดแม่เช็คคอยที่ของกูเพชรแท้
เฮ้ยขี้หลังอะไร โอ้ มึงมาไอ้โง่ไอ้สัตว์มา
ผมเลยพี่ย่างานเนี้ยมึงได้เฉิดแล้ววันเนี้ย หายฉายวันนี้เฉิด
หลบพี่เอ็มจี
พี่บูพี่บูพี่บูพี่ไปบูพี่ สวยแต่เขาเกิด
ฉันเห็น
รถโดนอยู่
อ้าวโดนย่อ
มันดักอยู่ตรง
แจกแต้มเลยแจกแต้มเลยเฮีย
คอยบอกคอยกล่าวคอยสอนสอนให้ใช้
อะไร
ไอ้
มาแกนตัวอะไรไปมาแกน
คุกเปียโดน
ชื่อนี้การันตีพร้อมอยู่ข้าง
ไปเลยไปเลยเพื่อน
มันทำอะไรไม่ได้
เขียนอุ้มอย่างเดียวนะเขียนอุ้มอย่างเดียว
พวกกูผ่านมาหมดอย่างหมดอย่าง
ศพที่เราอุ้มเราแค่อุ้มเผื่อได้เคสนะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่า
วยอย่างกากไอ้เหี้ย
จะพังแล้วมาดิ
โอเคโอเค
เอสรีบอกนะล่าสุดรีบอกนะตรงไหน
ควาย
นี่หาย
ใบ
ในเมืองมีใครบ้างวะเพื่อนเราอ่ะ
กูเป็นใบเหรอ เป็นใบเหรอไอ้สัส เจ๊
อะไร
ฮออยู่สนามบินฮออยู่สนามบิน
ควายไรสัตว์กระโปกไอ้เหี้ย
เห็นปะน่ะ
รีบปล้นรีบ
รถอ่ะสไลด์ดิ
ปล้นแล้วปล้นเอาเอดีออกให้หมดดิปล้นเอาเอดีออกให้หมด
ตายควาย มันเว้ย
เอารถออกไปเอารถออกไปไกลๆเลยไป
ไหวกูเปล่าไอ้สัตว์ฮะ
เยอะไหมเยอะไหม
ไปใหญ่ไปใหญ่
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหนไอ้เหี้ย
ได้รู้จักขึ้นต้นตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็
พี่ออยู่พี่อเล่นไป
เบอร์มิวได้อย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลานประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนว่าใส่ใหญ่ๆอย่าเล็กใช้พวกกูระวังน้ำตากระเด็นแล้วพวกกูพร้อมเสมอจะมีไม่ได้รู้จัก
เยอะ
ตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่าเบอร์มิวได้อย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลานประลอง
นายคือใครวะ
ไม่สนว่าใส่ใหญ่ๆอย่าเล็กใช้พวกกูระวังน้ำตากระเด็น
เคสพีเวอยู่หน้าคุกเคสพีเวอยู่หน้าคุก
สองออกแล้วนะคุกโดนนะพี่หลอม
หน้าคุกน่าจะรอบัมอยู่นะ ออกแล้วก็ออกแล้วก็
ก็โดนไงก็โดนไงก็โดน
พี่นายนะขึ้นรถพี่นายนะไม่โดนไม่โดน
ไม่แต่ผมมีพอนะ ไปก็ได้
กูบอกหน่อยไฟกลางคือตอนเนี้ยมันไม่มีคนแล้วใช่ไหมมึงทุกอย่างมึงรวมหน้าคุกเลย
ลงมันเขากังหันก็ได้ไป
มั่นใจ ไม่
นิ่งไว้นิ่งไว้
ขยะตั้มไม่พร้อมที่จะกู้เลยนะ
นิ่งไว้
ประมาณอีกโอ้ยชั่วโมง
มาเลยสัตว์
หน้าคุกไม่หมดเลยตอนนี้ใครว่างอ่ะ
ไม่หน้าคุกใครว่างมากที่ส่ง
มาเลยเหี้ย
อาแจมเหรอ
ตำรวจเหรอ
ว่าก็ตรงบ้านที่เข้าได้อะนะ
มาเลยเหี้ยอุ้ย มาเลยสัตว์บอเก้าเหรอไอ้เหี้ย ให้บอเลยบอเอเอเนี่ยมากูดิมา
ได้ตอบมานะตอนรีบ
บอเอเอดิ มาเลย
ส่
งซีไปให้เลยพี่
พี่
เจอมันเจอกูมันยืนซ่อมรถอยู่กูบีบแต่เรียกมัน
เอาเรื่องหัวใจเรื่องกุหลาบด้วยนะครับ
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
จอดรอมันด้วย
เราตามไป
ปากเอ็มพีแม่งเลย
แล้วเออแล้วเออแล้ว
easy easy
ลายรถเดี๋ยว
นิ่งจัง
ออกลายไม่ออก
ตามเพื่อนไปแล้ว
เฮ้ยไปตามไปสักทีดิ เออเอ้ยเออ
ช่างสับด้วยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหแคทไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไอ้แท็ก
ฮัลโหลเออปะเนี่ย
น่าจะโดนลูปที่โรงพยาบาล
ศพกูแคสอะไอ้กูแคสอะ
ชอบเลยล้นลูกมา
ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
ใช่เหรอเองแคสเหรอ
เออแล้วผม
เออผมแคสพอดี
เพื่อนเหรอเพื่อน
น่าจะแบบว่าแคสหมดเอ้ยน่าจะเออหมดหรือเปล่า
หรือว่าเออดีเปล่า
ไอ้เขาชนเขาวะ
ไม่แคสไม่รู้อ่ะกลับมา
ปิยะอยู่ไหนปิยะตอนเนี้ย
เข้าเขตสามเหลี่ยมเดี๋ยวมึงได้รู้จักขึ้นต้นตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่ากูเบอร์มิวด้าอย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลายประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนว่าใส่จะใหญ่จะเล็กใช่พวกกูระวังน้ำตากระเด็นแล้วพวกกูพร้อมเสมอจะเขตสามเหลี่ยมมึงได้รู้จักขึ้นต้นตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่ากูเบอร์มิวด้าอย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลายประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนว่าใส่จะใหญ่จะเล็กใช่พวกกูระวังน้ำตากระเด็นแล้วพวกกูพร้อมเสมอถ้ามึงจะจุดเริ่มต้นและในจุดเริ่มแรกเส้นทางกูมันอยู่ในจุดเริ่มแก้พวกกูเลยลุกขึ้นมาสู้แล้วก็กู้ศักดิ์ศรีเลือกหมุดเพิ่มแต้มและพวกกูใช้สติปัญญาวัดได้หมดไม่เคยจะเกี่ยงราคาและพวกมึงแบ่งให้ตายที่ก็เก่งไม่จริงนี่มันไม่ใช่เขตให้วินของพวกกูไม่เหลือจากปากแล้วก็ไม่เหลือให้กินแบบครอบครัวแล้วพวกกูรักกันมากน้ำหน้าอย่างมึงกูไม่อยากจะนับญาติมึงก็มากับของที่เขากินใจแล้วทิ้งแต่พวกกูมันคือสมบัติที่อยู่ในหีบมันล้ำค่าอย่ามาล้ำเส้นที่คิดจะเล่นกับกูสู้สีน้ำเงินให้มึงลองเช็คตระกูลที่ของกูเสียแท้เย็ดแม่เช็คคอยที่ของกูเพชรแท้เย็ดแม่เช็คลอยสามเหลี่ยมเดี๋ยวมึงได้รู้จักขึ้นต้นตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่ากูเบอร์มิวด้าอย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลายประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนว่าใส่จะใหญ่จะเล็กใช่พวกกูระวังน้ำตากระเด็นแล้วพวกกูพร้อมเสมอถ้ามึงจะโม่หัวแกงกูมึงใจเกินร้อยเงินไม่มีเขาคอยเติม point เป็นทุกอย่างแล้วก็คอยเดินนำวางแผนทุกไฟแล้วก็คอยเดินช้อยถ้าไม่สู้วันนี้แล้วมึงจะสู้วันไหนสู้ยันทุ่มยันลุ่งยันสายแสงสองทางตามพุ่มตามฉายขอบคุณทุกคนที่มาร่วมตามหมายเฮียยงคอยบอกคอยกล่าวคอยสอนสอนให้ใช้อาวุธคอยปรับคอยล้อมแกไม่เคยสนใจแก๊งใหญ่แก๊งเล็กซัดได้หมดไอ้พวกสวะทุกตนวินซอฮอชื่อนี้การันตีพร้อมอยู่ข้างแก๊งตามตดตามทีมเขาไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง1 ปีที่กูสร้างพวกกูผ่านมาหมดอย่างหมดอย่างเดี๋ยวมึงได้รู้จักขึ้นต้นตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่ากูเบอร์มิวด้าอย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลายประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนว่าใส่จะใหญ่จะเล็กใช่พวกกูระวังน้ำตากระเด็นแล้วพวกกูพร้อมเสมอจะมีประเด็นได้รู้จักขึ้นต้นตัวบีเดี๋ยวมึงได้รู้สักไม่สนใจยุคนี้ยุคใครก้มหัวลงกราบแล้วก็นั่งคุกเข่ากูเบอร์มิวด้าอย่าซ่ากับกูท่าจะกล้ากับกูลายประลองมึงลงมางัดจะซัดไม่สนว่าใส่จะใหญ่จะเล็กใช่พวกกูระวังน้ำตากระเด็นแล้วพวกกูพร้อมเสมอถ้ามึงจะมีประเด็น